สวัสดีครับผมผมที่ปรึกษาการขายศักดิ์นรินทร์พวกแสนนะครับหรือเซลไผ่นะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมจะมาอ่าแนะนำรุ่นรถนะครับเป็นตัวสี่ล้อนะครับตัว เอ็น แอล อาร์ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับซึ่ง ข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือสามารถจดเป็นป้ายเขียววิ่งไม่ติดเวลาได้ครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่รถกันเลยครับผม ก็รุ่นนี้นะครับก็จะมีเปลี่ยนโฉมจากตัวเดิมก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ที่สังเกตได้ก็คือด้านหน้านะครับผม ด้านหน้านี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับถ้าลูกค้าสังเกตนะครับก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้น แล้วก็ดูทันสมัยขึ้นนะครับด้านหน้านี้นะครับ มาเลยครับ แล้วก็อันนี้นะครับในส่วนยางนะครับ ขนาดยางนะครับก็คืออ่าสองสองห้านะครับผมทับเจ็ดสิบห้านะครับอันนี้เป็น ล้อกระทะนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับจะมีขนาดสิบห้านิ้วนะครับเป็นแบบเรเดียนนะครับไม่มียางในครับผม ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นะพี่จะมีสองลูกครับผม เป็นลูกละสิบสองโวลต์นะครับทั้งหมดก็จะมียี่สิบสี่โวลต์ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของเราก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับหรือเครื่อง สามพัน นั่นเองครับผม ครับผม isuzu นะครับมีการ ประดิษฐ์ในส่วนของแชสซีใหม่นะครับให้มีความแข็งแรงมากขึ้นรับน้ำหนักได้มากขึ้นครับผมซึ่งในส่วนของตัว เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นี้นะครับก็ในส่วนของตัวแชสซีนะครับสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง สองถึงสาม ตันนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะบรรทุกสามตันถึงสี่ตันนะครับก็สามารถเสริมแหนบนะครับ ในช่วงด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับหรือจะเปลี่ยนโช้คก็ได้ครับผมซึ่งด้านในนี้นะครับที่เราเปิดมาเริ่มแรกที่เราจะเห็นเลยนะครับก็คือ ตัวในส่วนของกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับตัว เอ็น แอล อาร์ ตัวใหม่นะครับก็จะมีเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่าโทษนะครับ ใน เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ของเรานะครับคนขับก็สามารถนั่งได้สบายๆเลยนะครับไม่อึดอัดอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของแอร์นะครับปรับได้สี่ระดับนะครับผมแล้วก็ สามารถเล่น เอ็ม พี สาม วิทยุหรือว่าใช้แผ่น ซี ดี ได้ครับผม แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับผมสามารถเก็บของได้เยอะแยะเลยครับมีด้านบนด้วยเนาะ ครับผมแล้วก็ เกียร์นี้นะครับผมจะมีห้า speed นะครับแล้วก็ ตัวนี้มีในส่วนของเกียร์ overdrive ด้วยนะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยขับรถด้วยความประหยัดมากยิ่งขึ้นครับผม ครับแล้วก็พี่นิวโทษนะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของแม่แรงหรือว่าเป็น อุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับเมื่อลูกค้านะครับต้องการใช้เมื่อเวลารถมีการเสียหรือว่า ต้องการซ่อมด่วนกระทันหันนะครับก็สามารถใช้แม่แรงตรงนี้ได้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมใครสนใจรถบรรทุกรุ่น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่ารถบรรทุกรุ่นอื่นๆของ isuzu นะครับก็ สามารถติดต่อได้ที่เพจศักดิ์นรินทร์ isuzu เซลนะครับหรือเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สอง หก เก้า หก เก้า ครับวันนี้ก็ผมขอนำเสนอ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม